แค่วะ นะ โอ้เอาแล้วครับ ตอนนี้เข้ามาทางในแล้วนะครับทางในเฮา เอารถเข้ามาได้แล้วครับถือว่าแห้งในระดับหนึ่งน้ำประมาณ เพียงเลย เลยเข้ามาเพียง บ่ถึงแอวนะครับตอนนี้น้ำลดลงไปหลายแล้วคือลุยได้แล้วไปสิเข้ามาก็เข้ามาได้ เดี๋ยวเรามาลงเบ็ดนี่ครับหมายดัง เขาเจ้าบ่เคยว่างหรอก เดี๋ยวมาจัดการลงไปเลยดีกว่ามื้อนี้เราสิใส่เหยื่อ เป็น ใส่ไข่นำนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งสูตรเหยื่อ มาแล้วตัวแรก ตะเพียน มาแล้วตัวแรก สอง สองหลัง โอ้ เละเบิด มาแล้วครับตะเพียน เข้าแล้ว เข้ามาแล้ว <laughs> อีกแล้วฝนตก ฝนสิตก ได้ชุดมาคิดว่าฝนสิตกเลยเอาชุดมานำโอ้ ว่า บ่รอดนะครับ เรียบร้อยแน่นอน ฮะบ่ย้าน เหลืออยู่ น่าจะเหลืออยู่2คนนะครับเขาเจ้ามาตกปลาใหญ่เฮาก็สิ มีหมู่อยู่คนหนึ่งเขาเจ้า ตกปลาใหญ่บ่น่ากลับนะเพิ่นนี่เพิ่น มาล่าปลาใหญ่โดยเฉพาะเฮา ก็สิมีหมู่อยู่ประมาณคนหนึ่งนะครับ คืออยู่ได้ฝนตกจั่งซี้เฮา บ่ปานใดโอเค ไปเบิ่งกันครับว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ เฮาก็สวมเหยื่อไปเรียบร้อยครับมันเฮ็ดให้เบิ่งบ่ได้มันฝนตกแหม เจอกันครับ บ่คิดว่าฝนสิตกยามมื้อแลง เอาอีกแล้วนะครับเฮา บ่ฮู้ว่าสิจั่งใดเนาะมื้อนี้นะเดี๋ยวนั่งเบิ่งจักคราวครับสิ ถ้าดึกๆบ่คือถ้าฝนยังบ่เซาเฮาก็สิกลับนะ <laughs> โอ้ยหมานอีหลีวะ บ่ได้เช็กฝนนำดอกว่าสิฝนสิตกบ่ เอาแล้ว เดี๋ยวมารอลุ้นนำกันครับว่าสิได้ปลาบ่ได้ปลาตะเพียน2ตัวปลาบ่เข้าเขาเจ้าว่ามื้อนี้ครับ ปลาบ่เข้า ปลาใหญ่กวนปลาใหญ่มากวนไหมมันเลยบ่เข้า เขาเจ้ามาตีปลาโดเขาเจ้าปลาดุกปลาส่ำแขนตีปลาโดตีปลาใหญ่ หมายดังว่างนะครับเพราะว่า คือสิบ่ไปหรอก ไกลโพด เดี๋ยวรอเบิ่งจักคราวหนึ่งครับถ้าบ่คือเราก็น่าจะกลับนะ เบิ่งแล้วถ้าฝนบ่เซาจั่งซี้ไป ฝนกวนคนดีๆว่าฝน บ่ได้เบิ่งนำหรอกว่าฝนสิมาไหม คนน่าจะกลับหมดแล้วนะครับ ออกไปล่าสุดเนี่ย เป็นเพื่อนบ้านพม่าเรา ไปเบิ่งหนังบ่ มื้อนึงตกปลา สมัยก่อนบ่มีรถเนาะ ปั่นจักรยานกับหมู่ไปหาใส่เบ็ด บ่แม่นใกล้ๆเดะ ไปบักอย่างไกลอะใส่เบ็ด พากันขี่จักรยานไปใส่เบ็ด โอ้ย การสิไปฮอดเมื่อยไปกลับนี่รู้เรื่องเลยล่ะ อันนี้ยังบ่ได้เคิ่งเท่าสมัยที่เราหาอยากหากินอยู่นำบ้านนะ มันแค่ตากฝนซื่อๆบ่ถือว่าลำบากนะครับถือว่าเป็นความมัก เอาฟีลบรรยากาศฝนตก ก็สิเปลี่ยนอันนี้แหน่เราก็ตีปลาจั่งซี้นะ ประมาณในคลองเราอยู่ ของกันมา ของวะ อิหยังคือหนัก โอ้พี่น้อง <laughs> ว่าขึ้นหนักแค่วะ โอ้เอาแล้วครับ เอา เก่งไง ของเอ็นเส้นหนึ่ง ของเอ็นเส้นหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง โอ้ นี่นะครับ เอา มาแล้ว มาแล้ว เนาะ เฮาใส่เหยื่อปลากะพงครับ เฮาหาบ่ได้นะครับ กุ้งที่มันเป็นๆ ก็เลยได้กุ้งปกติมานะครับ นี่ครับ ได้กุ้งปกติมา เสียบบ่ให้มันทะลุนะครับ อยู่ประมาณนี้นะ เสียบตรงไหนวะ นี่ครับ สิอยู่ประมาณนี้ครับ แม่ใส่ทุ่นลอย ไป รอเบิ่งสิได้ปลาใหญ่นำเขาบ่ ตอนนี้ปลาใหญ่เข้านะครับ เฮา ปลาน้อยบ่เข้าเลย เสียงปลาใหญ่ไล่กัดปลาน้อยเต็มเลย เฮาสิใส่ปลาตะเพียนเท่านี้ละเป็นเหยื่อ เกาะหางนะครับ นี่ แบบนี้เลยครับ นี่นะครับ ใส่ตะเพียนเป็นเหยื่อนะครับ ตีทุ่นลอย เดี๋ยวมารอเบิ่งว่าสิเข้าบ่ อ๋อ เขาห่างๆนะครับ แต่ว่าก็เข้าอยู่ ปลาน้อย ใส่ที่แบบอันนี้แน่นะ ใส่ละ เยี่ยมนะครับ โอ้ สิใส่ขยับขึ้นมาเนี่ยนะ ยามมื้อคืน นี่ ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่เลยครับ ตะเพียนก็สิใส่ใหญ่ขึ้นมายามมื้อคืน เข้าห่างๆ แต่ว่าก็เข้านะครับ อุ๊ย อ๋อ นี่ก็คือสิได้กลับแล้วนะครับ ฝนมันตกบ่เซาไหม นี่ปลาเข็งใหญ่นะครับเนาะ เข็งใหญ่ ใครอยู่ปลาซุมนี้มันบ่ค่อยสู้เนาะ ตะเพียน ปลาข้างนอกมันก็ปลาน้อยนะครับ มันฝนตกนะครับ มันจืดๆ เป็นตาอยู่ไหม มันเอารถเข้ามาได้แล้ว บางคนเขาเจ้าเอารถเข้ามาทางในแล้ว น้ำก็ลดลงหลายแล้ว ประมาณบ่ถึงแอวแล้ว ประมาณบ่ถึงแอวอะ ประมาณบ่ถึงแอวครับ คนตัวน้อยแน่ก็ถึง แต่ว่าก็พอข้ามได้แล้ว ถือว่าลดลงหลายน้ำ เดี๋ยวเราหมายอีกจักหน่อยนะครับ เบิ่งกันว่าสิจั่งใด คือสิบ่มีคนเข้ามาแล้วมื้อนี้ ฝนมันตก พวกหมายเด็ดเขาเจ้าบ่เข้า บ่มีคนนั่งนะครับ เฮาก็คือสิได้ออกแล้ว ฝนมันตก มันบ่เป็นตาอยู่ มันจืด มันเปียก มันเมียกเบิดไหม เดี๋ยวเฮารอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ลงใหม่สุดท้าย ลงไปเรื่อย อยู่บ่ ปลาตอดสองหลัง โอ้ เบาแรงๆ ตกปลามีดนตรีสดให้ฟังนำ คักบ่ อยู่บ่ ปลาน้อย ปลาน้อย พี่น้อย เก็บจนสิเบิดแล้วนะครับ ตอนนี้เก็บของหมดแล้ว คลิปนี้คือสิเอาไว้แค่นี้ครับ มันยุงก็หลาย ฝนก็ตก มันจื้นนะครับ บ่เป็นตาอยู่ ได้ปลาบ่กี่ตัวเอง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ สายดึกๆ มาอีกแล้ว มันมืด บาย